เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety อีกเช่นเคย และตอนนี้เราก็อยู่ในเกมบันทึกลับสามก๊กอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมสำหรับใครที่แบบเลิกเล่นไปแล้ว หรือว่าใครที่แบบอยากจะกลับมาเล่นใหม่นะครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตกิจปรารถนาดวงดาวกันสักหน่อยดีกว่านะครับผมจริงๆเนี่ยกิจปรารถนาดวงดาวมันมาตั้งแต่สองวันที่แล้วแหละ อันนี้คือวันที่สามวันสุดท้ายแล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงมาอัพคลิปวันนี้นะครับผมเอาให้เห็นกับตาเอาให้เห็นจัดจะนะฮะก่อนอื่นเข้าสปอนเซอร์ก่อนเลยก็แล้วกัน
เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะแอดไปเลยที่ LINE แอด PowerPay มีแอดนำหน้าหรือสะดวกทาง Facebook สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยขั้นตอนแรกนะครับผมทักไปที่เพจ PowerPay นะฮะกดที่ลิงก์ Go to Shop หลังจากนั้นทำการเลือกเกม เลือกแพ็กเกจที่ต้องการจะเติม เลือกราคาเพิ่มใส่ในรถเข็นให้เรียบร้อยนะครับผมกดรูปรถเข็นขวามือบนลงมานะฮะจะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับผมสนับสนุนใส่ช่อง Midnight Society ของเราด้วยถ้าเกิดว่าใครใส่เป็นประจำอยู่แล้ว ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกบัตรทุกราคาเลยนะครับผมหลังจากนั้นกดยืนยันคำสั่งซื้อจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะฮะแคปสลิปโอนเงินส่งให้แอดมินได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถรอรับไอเทมในเกมได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมอยากเติมตอนไหนเติมได้เลยนะฮะคิดจะเติมเกมราคาถูกให้นึกถึง PowerPay
เอาละครับผมสำหรับใครที่อยากสนับสนุนนะครับผมก็สามารถอุดหนุนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ไลเลยนะครับผมเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาอัปเดตกิจกรรมกันก่อนดีกว่านะครับผม ขอบอกอย่างนี้นะครับผมว่า น้องชายพี่ชายแล้วก็เพื่อนๆทั้งหลายแหล่นะครับผมก็มาขิงกูจังเลยพี่ครับไปเจอมงคลผมได้แล้วนะครับตัวนั้นตัวนี้ได้แล้วนะครับคือไอตัวสายฟรีผมอ่ะมันก็ได้แล้วนะครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตสลับหน้าจอสายฟรีให้ดูเนาะตัวสายฟรีของผมเนี่ยมันก็ได้แล้วเว้ยนี่ครับผมเห็นไหม เอ็ม เอส YouTube นะครับผมเข้ามาดูที่ สัตว์เทพนะครับผมนะแล้วก็เห็นไหมไปเจอมงคลนะฮะได้มาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูของตัวสายเติมกันบ้างดีกว่านะครับผมตัว จี เอ็ม นั่นเอง ทางด้านของตัว จี เอ็ม นั้นนะครับผมเข้ามาที่เศษไปเจอมงคลได้เลยนะครับผมเอาอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ เศษไปเจอมงคลอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เศษ ให้ตายเถอะ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
คือเอาจริงนะท่านผู้ชม ผมก็ไม่เข้าใจนะเว้ยคือแบบว่า น้องชายแม่งก็มาขิงกันเหลือเกินว่าเอ้ยพี่ผมได้แล้วได้แล้วแต่คือตัวผมมันยังไม่ได้ไงนึกออกปะแล้วกิจแต่ละกิจแม่งก็ไม่เคยที่จะได้อะไรกับเขาเลยนะครับผมสุดท้ายแล้วทำ quest ทำอะไรครบทุกอย่างแล้วนะครับผมนะ ก็ยังขาดอีกหนึ่งเศษกูก็ไม่รู้ว่า จี เอ็ม มันเป็นส้นตีนอะไรกับกูนักหนาโคตรเซ็งนะผู้ชมขาดอีกเศษเดียวคิดว่าน่าจะต้องได้เติมนะฮะแพ็กยี่สิบเก้าบาทอุดหนุนเขาหน่อยก็แล้วกันนะครับผมวันนี้นะครับผมยังไงคือต้องได้ใช้ไอตัวไปเจอมงคลเนี่ยนะฮะโอ้โหซวยจริงเนาะคนมันจะซวยก็คือแบบซวยซ้ำซวยซ้อนนะฮะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครแบบมี feel นะครับผมมี feel อารมณ์แบบว่าเฮ้ยพี่ผมก็เคยเหมือนกันแต่ไม่ใช่ตัวไปเจอนะอาจจะเป็นแบบว่าตัวรุ้งนะครับผมตัวลุงตัวนั่นตัวนี่อะไรอย่างเงี้ยเออใครแบบว่าขาดเศษเดียวเหมือนผมก็ฝากคอมเมนต์มาหน่อยก็แล้วกันจะได้รู้ว่าผมก็มีเพื่อนนะครับผมนะจะได้ไม่ต้องแบบว่าโดดเดี่ยวเดียวดายยืนเหงาเงาโง่ๆอยู่แบบนี้นะครับผมโคตรค้างคาใจขาดทำไมเศษเดียว นี่นะครับผมแนะนำเลยนะฮะอันแรกนะฮะที่ควรจะเลือกเลยก็คือดาบคิมหันมังกรนะครับผมดาบอันนี้เนี่ยก็คือสุ่มศัตรูสี่ลายเนาะ สร้าง damage สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับผมโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะลดพลังอ่าป้องกันของศัตรูลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เหมือนแบบว่าจากเราตีร้อยอ่ะก็กลายเป็นตีร้อยห้าสิบอะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ป้องกันกับเลี่ยง damage ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสอง turn นะฮะหากในการต่อสู้เนี่ยปล่อย skill จิตสังหารนะครับผมหรือว่า skill ultimate skill อะไรพวกนั้นแหละนะครับผม จะปล่อยฟันคิมหันนะครับผมก็คือไอตัวอ่าสาตารุ้งเพลิงอันนี้แหละนะครับผมนะปล่อยดาวหกแฉกนะครับผมเลือกศัตรูสี่รายสร้าง damage หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีและลดเอฟเฟกต์รักษานะครับผมรวมถึงโล่ป้องกันลง สิบเปอร์เซ็นต์ damage นี้มองข้ามป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าสู่สถานะมึนงงอีกด้วยนะครับผมแล้วก็ตำแหน่งที่พลังโจมตีต่ำกว่าตนเองเนี่ยจะเข้าสู่สถานะมึนงงทันทีหนึ่ง turn นี่โคตรโกงนะครับผมสำหรับดาบคิมหันมังกรส่วนเอฟเฟกต์ถ้าไม่ตายนะครับผมเปิดฉากเนี่ยได้รับเอฟเฟกต์นะครับผมยานลบตาเซียนะครับผมยานลบตาเซียก็ได้แล้วแต่คนจะออกเสียงเนาะแล้วก็และดาบเทพมังกรนะครับผมขณะเดียวกันเพิ่มหนึ่งร้อยจิตสังหารนะครับผมร้อยจิตสังหารจิตสังหารก็คือหลอดสีฟ้านะค่าความโกรธสี่แต้มนะครับผมก็คือไอ้หลอดสี่หลอดนั่นแหละเกรดสี่เกรดนะครับผมนะ เพิ่มอัตราความแม่นยำ critical แล้วก็โบนัส damage ให้กับตนเองอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนกว่าจะจบการต่อสู้นะครับผมอันนี้โคตรโกงเลยนะฮะ เมื่อเริ่มทุกรอบเลขคู่นะครับผมจะสุ่มทำการ ล้างนะครับผมเอฟเฟกต์ debuff นะครับผมก็คือเอฟเฟกต์ที่ส่งผลเสียต่อตัวเรานั่นเองหนึ่งอันนะครับผมแล้วก็ debuff ใดๆก็แล้วแต่อีกหนึ่งอันนะครับผมก็คือลบล้างอ่าสองอันนั่นแหละนะครับผมเมื่อได้รับ damage นะครับผมจะได้รับโล่ป้องกันขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับผมของค่า เอช พี สูงสุด อ่าทุกรอบเนี่ยกระตุ้นสูงสุดแค่สองครั้งเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม อ่ายานลบต้าเซียนะฮะเมื่อสร้าง damage เนี่ยศัตรูในระยะโจมตีรอบๆนะครับผมเลือดแล้วก็โล่ป้องกันเนี่ย อ่าเปลี่ยนเป็นน้อยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับ turn เพิ่มอีกหนึ่งรอบนะครับผมนะหรือว่าหนึ่ง turn นั่นแหละ แล้วก็ได้รับพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะต่อเนื่องอีกหนึ่ง turn เนาะหรือว่าหนึ่งรอบนั่นเองก็คืออันเดียวกันนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม เอฟเฟกต์นี้นะครับผมทุกรอบกระตุ้นสองครั้งนะครับผมนะนี่แล้วก็ อ่าดาบเทพมังกรเนี่ยก็คือในช่วงออก turn นะครับผม อ่าได้รับ damage ลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะทุกครั้งที่ได้รับ damage เนี่ยเอฟเฟกต์นะฮะลด damage อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือคนที่มีดาบคิมหันกับคนที่ไม่มีเนี่ยก็คือแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่มียังไงก็อ่าไปหามาใช้ได้นะครับผมนะสำหรับอ่าดาบคิมหันอันนี้นั่นเองนะท่านผู้ชม อันต่อมานะครับผมก็คือทางด้านของหีบสัตว์เทพรุ้งหกเลือกหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็คือเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละทางด้านของไปเจอมงคลนะครับผมจะมีทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้รับ damage สะท้อนนะครับผมอันนี้ก็คือ ทำให้ทีมของผมเนี่ยก็คือสู้คนที่พลังลบเท่ากันไม่ได้นะณขณะนี้นะครับผมคือมันสู้คนอื่นเขาไม่ค่อยจะได้เลยเพราะว่าฝั่งเราอ่ะ damage มันแรงนะครับผมจับเขาขังเขาตีเขาก็จริงนะฮะแต่ว่าฝั่งเรามันไม่มีสะท้อนจะทำให้ฝั่งเรามันเสียเปรียบอ่าคู่ต่อสู้นั่นเองนะครับผมยังไงไปเจอมงคลมันต้องมีนะฮะอันนี้ก็คือของมันต้องมี แต่ว่าขาดหนึ่งเศษวันนี้ก็คือช้ำใจมากๆนะเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ อันต่อมานะครับผมช่องที่สามก็คือหีบกลศึกสีรุ้งหกเลือกหนึ่งนะครับผมเพื่อนๆขาดอันไหนก็สามารถเลือกได้เลยเนาะส่วนใครที่แบบไม่รีบไม่ร้อนอยากจะเอาอันอื่นก็แล้วแต่แต่จากที่ผมดูมาเนี่ยคือกลศึกมันคุ้มที่สุดแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไปแลกจากกิจธงเนี่ยก็ใช้เหรียญค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมถ้าเกิดว่าเปิดได้จากกิจนี้ยังไงก็แนะนำให้เลือกอ่า ทางด้านของกลศึกไว้เลยจะดีมากนะครับผมส่วนอันนี้นะครับผมผมก็เลือกเป็น ดาบคิมหันเนาะชิ้นส่วนดาบคิมหันนะครับผมเพราะว่าทางด้านของกุนซือเตียวก๊กนะครับผมกับทางด้านของอุปกรณ์รุ้งเพลิงหรือว่ารุ้งแดงเนี่ยเราสามารถหาได้จากกิจกรรมรายวันอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมนะท่านผู้ชมไอกิจกรรมกุนซืออะไรต่างๆนั่นแหละนะท่านผู้ชมนะ ส่วนอันนี้นะครับผมแล้วแต่เพื่อนๆเลยขาดเหลืออันไหนก็เลือกอันนั้นนะครับผมอันนี้ไม่จำเป็นที่จะเลือกตามผมก็ได้นะใครที่ขาดทางด้านของอ่าเศษตัวรุ้งนะครับผมขาดอีกประมาณสิบเศษยี่สิบเศษจะสามารถอัพดาวได้ก็ให้เลือกทางด้านของ แม่ทัพรุ้งยี่สิบสี่เลือกหนึ่งได้เลยส่วนใครที่แบบยังไม่ได้ศาสตราหกเลือกหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับผมก็สามารถเลือกทางด้านของอ่าเป็นศาสตราเทพได้เลยนะครับผมส่วนใครที่อ่าสัตว์เทพรุ้งยังไม่ครบนะครับผมก็เลือกสัตว์เทพรุ้งเนาะอย่างของผมเนี่ยขาดไปเจอมงคลนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเลือกสัตว์เทพรุ้งไปในอ่าหน้าต่างอันนี้นะครับผมนะก็ทำการเลือกได้เลยอันนี้ก็เช่นกันนะครับผม เปลี่ยนจากสองมาเป็นหนึ่งแค่นั้นเองนะครับผมนะเปลี่ยนจากสองมาเป็นหนึ่งแค่นั้นเองคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตหรูหราหมาเห่านะฮะเดี๋ยวแพ็กเกจที่จะต้องทำการซื้อเนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจยี่สิบเก้าบาทอันนี้นะครับผมแล้วก็มาทำการเลือกนะฮะนี่ตรงนี้เลยเห็นไหม สุดท้ายก็ต้องได้เติมอยู่ดีกู ไม่พลาดจริงๆตัวสายฟรีแบบว่ามันก็ฟรีจริงๆเนาะไอตัวสายเติมมันก็ต้องเติมจริงๆนั่นแหละท่านผู้ชม เหนื่อยใจจริงๆเลยวะอ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมยังไงถ้าเกิดว่าใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับผมส่วนใครที่ได้ไปเจอมงคลแล้วนะครับผมแบบอ่าเศษไม่ขาดเลยนะฮะก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับท่านผู้ชมที่อ่าคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะท่านผู้ชมนะอ่าคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะฮะร้านเติมเกมของเรา PowerPay เนาะเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมใครยังไม่ได้จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับผมลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเนาะฝากไว้อีกทีก็แล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม